เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้าจะเข้าสู่สถานการณ์เรื่องโควิดนะครับครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ โรบินฮูดแอปสั่งอาหารใหม่โหลดแล้วสั่งเลย พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยบริษัทมาสแลบจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถโดยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน บี วัน หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างนานไม่กลัวดับ ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
พบกับช่วงนาทีทองฉลองครบรอบ หก ปีของน้ำหอมมาดามฟินกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมจับโทรศัพท์มือถือของท่านไว้ให้ดีๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะใส่มาพร้อมกับน้ำหอมมาดามฟินรุ่นคลาสสิกนะคะ สาม กลิ่นด้วยกันเพื่อเป็นการฉลองนะคะพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของน้ำหอมมาดามฟินนั่นคือคุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ สามกลิ่นที่ใส่เลือกมาวันนี้นะคะ เป็นสามกลิ่นที่มีลูกค้าชอบแล้วก็ขายดีที่สุดของมาดามฟินนะคะนั่นแก่ฟินบายดาวฟินอินแบ็กแล้วก็ฟินนาเล่นะคะ สามกลิ่น สาม ขวด หนึ่ง ขวดขนาด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ มาพร้อมกับโลชั่นดอกไม้ ซึ่งวันนี้ใส่เอามาทั้งหมด สามกลิ่น สาม หลอดเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอยู่บ้านอาบน้ำกันบ่อยนะคะ มีสบู่มาดามฟินมาให้เลยอีก สาม ก้อนนะคะ รวมเป็นทั้งหมดตอนนี้ เก้า ชิ้น และพิเศษสุดๆนะคะ โลชั่นโซเซ็กซี่นะคะกลิ่นใหม่ล่าสุดจากมาดามฟิน ซึ่งตัวนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์คนล่าสุดคือคุณดิวอริสรานะคะ เพราะฉะนั้นมูลค่าทั้งหมดตรงนี้ สิบ ชิ้นที่ใส่เอามานะคะ มูลค่าทั้งหมดเนี่ย แปดพันหนึ่งร้อย บาท แต่ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไปที่ แอดฟินสองหก หรือว่าโทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีทันโปรโมชั่นนี้นะคะ ขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นให้ลูกค้าฟังอีกทีนึงนะคะ วันนี้นะคะใส่มากับน้ำหอมมาดามฟินรุ่นคลาสสิก สาม ขวดนะคะ โลชั่นดอกไม้ สาม หลอด สบู่อีก สาม ก้อน และพิเศษสุดๆนะคะ โลชั่นกลิ่นโซเซ็กซี่ ซึ่งเป็นโลชั่นกลิ่นล่าสุดของมาดามฟินอีก หนึ่ง หลอดนะคะ สิบ ชิ้นนะคะ มูลค่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ย แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทันทีที่ แอดฟินสองหก หรือว่าโทรนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไปจนถึงนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทันทีที่ แอดฟินสองหก หรือว่าโทรนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ค่ะ
เพื่ออนาคตที่ดี คุณเลือก เลือกที่ชอบ เลือกสร้างโอกาส เพื่ออนาคตเลือกมหาวิทยาลัย รามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ผ่านระบบออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
เมื่อมีอาการปวดไหล่ ใช้ แอมเมล โยโกโยโก ตัวยาชนิดน้ำ ซึมสู่ผิว บรรเทาอาการบริเวณที่ปวด แอมเมล โยโกโยโกมีจำหน่ายในร้านขายยาแผนปัจจุบัน
ถ้าโลกนี้มีต้นไม้เพิ่มออกซิเจน เภสัช Body Whitening Lotion ก็เพิ่มให้ผิวคุณดูกระจ่างใส New Normal วิถีชีวิตใหม่เภสัช Body Whitening Lotion
ชุดยังไม่ปังเลยอะจะ up look ให้ปังก็ต้อง LazMall ช็อปสินค้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์ดัง คืนง่ายภายใน สิบห้า วัน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดแอปแล้วช็อปเลย ค้นพบความหอมหายากจากแหล่งต้นกำเนิด กลิ่นของดอกเอเดลไวส์บนเทือกเขาแอลป์สกัดมาไว้ใน Hygiene Expert Care Best Origin Series ใหม่ Hygiene Expert Care Best Origin Series
Mommy kiss. Oh, mommy kiss.
ก้นเนียนนุ่มน่าสัมผัสแบบนี้อดใจไม่ไหว ต้องจุ๊บ
Good, mommy kiss.
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ กันยายนนี้
สัมผัสความอร่อยเข้มข้นของ Lindt Excellence จาก MasterChef ของ Lindt
สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขัน นั่นคือตัวของเรา